เอาเป็นธรรมดาคนหนุ่มปะสาวกันมือบ่ยาวบ่ได้กินละจีนปิง นกเขาปีกหักนกวักปีกเห็นละมีน้อยซอยจีนละสนาคมบาง เจอนาดน้องเจ้าจ้อมาฝากได้เดินตามตั้งแอวตุงจ้างตีนีละเป่งใจเฮดียกแก้วเจ้าเจ้า ดา ดาดาดา วันนั้นตันที่ปมปาสั่งสรรละมามวนมางันในงานตีนี้ ก้อยเอาเจ้าเด่นมาแขวนเจ้าตีก้อยเอาตีนี่ละเป็นตีไป มา หล่นกำฮักมันจะปะกำจะมันมาแอวหาตุงจ้างเนื้อเจ้าขึ้นดอยลัดเขาแอวอำเภอตุงจ้างแนวแอวดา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 มาแอวตุงจ้างเฮือได้กินลาบปลาไปแอวต้าวังผาเฮือป้าใส่สาวน้อย ไปแอวนะหมื่นเวียงสานาน้อยเฮือได้เมียสาวน้อยหัวนมเต้ามานะ พี่เป็นบ่าวขอให้ได้เมียสาวอายุรุ่นเล่าสิบสี่สิบห้าเธอเหมือนกำจาจ่อสร้างว่า ไว้ เว้นห่วงไว้ก่อนแลน้อ คนตบมือเจ็บคอจังซอขยากินนา